สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยค่ะ
อุ้ยค่ะ พบกับเราสองสาว Cellox Purify ค่ะ
Cellox Purify
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมาร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ กับกิจกรรม Take Photo Go Lucky
Go Lucky เย
เย้
้
คุณอุ้ยเห็นไหมคะว่า
ของขวัญ
ของขวัญเราเยอะ
ใช
เยอะมาก
่เข้าเทศกาลเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ใครที่อยากจะได้ของขวัญสุดพิเศษจากเรานะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ถ้าบ้านคุณนะคะมีกระดาษทิชชู่
ง่ายมากค่ะ
Cellox Purify นะคะ ชนิดอะไรก็ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปแล้วก็แอคภาพ
แอคค่ะ
สุดประทับใจนะคะแล้วก็เข้ามาที่
ใช่ค่ะ
Facebook Cellox Purify แล้วก็
ค่ะ
อัปโหลดรูปภาพเข้าร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ แล้วก็จะได้ลุ้นของรางวัลทุกๆสัปดาห์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ของรางวัลของเรานะคะ มีเยอะจริง
เยอะมากเลย
เริ่มจากของรางวัลอย่างแรกเลยนะคะ เป็นนี่เลยแพ็คใหญ่โตมโหฬารอันนี้เป็นกระดาษทิชชู่
เป็น ค่ะ
Cellox Purify Ultra Soft นะคะ ทั้งหมด 24 ม้วน
24 ม้วนนะจ๊ะ
10 รางวัลด้วยกันค่ะ
10 รางวัลเลยค่ะ
ต่อมาค่ะเป็น
นี่เลย
โอ้บัตรชมภาพยนตร์ค่ะ
บัตรชมภาพยนตร์
ทั้งหมด 5 รางวัลด้วยกันนะคะ รางวัลละ 2 ใบค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่ง 2 รางวัลนี้นะคะ ก็สามารถลุ้นได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ของเรานั่นเองว่า คุณจะเป็นผู้โชคดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็ยังมีของขวัญใหญ่
ของใช้สุดไฮเทคของตุ้ย
ของขวัญสุดไฮเทคของเราก็
ใช่ค่ะ
มีเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำโยเกิร์ตเครื่องทำสลัดนะคะหรือเครื่องดูดฝุ่นเตารีด
ใช่ ใช่ โอ้โห
รีดผ้าไอน้ำโอ้โหอะไร
มากันทุกสิ่งอย่าง
ใช่ค่ะก็มีครบเลย
ค่ะ ใช่และ
และ รางวัลใหญ่
2รางวัลด้วยกัน
2 รางวัลนะคะ ก็คือรางวัลที่
ค่ะ
2 iPad Air ค่ะโว้
ว้าว รับไปเลย 1 รางวัล
ไม่ธรรมดา
ใช่
ใช่แล้ว
นะคะ
และรางวัลที่ 1 ใหญ่บิ๊กเบิ้ม
บิ๊กเบิ้มมาก นั่นก็คือ
นั่นคือแพ็กเกจทัวร์ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ค่ะ
ว้าว
ว้าว
2 ที่นั่งด้วยนะ
ทั้งหมด 2 ที่นั่งนะคะ
ใช่โหดี
พิเศษจริงๆ อยากได้อะ
ใช่ อยากได้ด้วย
แต่เราสองคนหมดสิทธิ์ค่ะคุณอุ้ย
ใช่ เราเป็นตัวแทนเนาะ
เรา เนาะเราเป็นตัวแทนที่จะแบบมามอบความสุขให้กับทุกคน
ส่งความสุขให้ ใช่ค่ะ
วิธีการจับรางวัลนะคะ ของขวัญสุดพิเศษของเรานะคะ
ค่ะ
เราจะจับรางวัลนะคะ 5 รางวัลด้วยกัน
ใช่โดย
ในแต่ละสัปดาห์นะคะโดยเราจะไม่ทราบนะคะว่าแต่ละรางวัลเนี่ย
ค่ะ
แต่ละรางวัลเนี่ยจะเป็นอะไรจะออกวันไหนสัปดาห์ไหน่บ้างก็ให้ลุ้นกันสดๆเลยค่ะคุณอุ้ยเพื่อเป็นการไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยรางวัลแรก
จะมีอะไร ใช ถูก ไม่เสียเวลา ใช่ รางวัลแรกนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้า
ทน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 เป็นอะไร
เป็น นี่นะคะ
เป็นอะไรคะ
ขออนุญาตเปิด
มันเป็นอะไร ถ้าทางจะต้องพิเศษมากแน่เลยเปิดยาก
พิเศษมากค่ะ เป็น
เป็น
โอ้
หม้อต้มไข่ไอ้น้ำค่ะ
สำหรับคนชอบทำเมนูไข่นะคะคงจะถูกใจและผู้โชคดีท่านนั้น
ค่ะ ท่านนั้นคือ
เป็นนี่นะจ๊ะ เย
เป็น่ใครเป็นใคร
เป็นใครคุณคนนั้นคือ
คุณ
คุณ
ปัทมาเชื้อคำศรีค่ะ
ยินดีด้วยค่ะได้รับไปเลย
อันนี้จากจังหวัดฉะเชิงเทรามาต้มไข่ไอ้น้ำต่อไป
เย่ และรางวัลที่สองจะเป็น
เป็นคุณอุ้ยค่ะ เป็นอะไรคะ
ถึง
ว้าวเครื่องทำวัฟเฟิลค่ะ
โอ้โห
โอ้
ของหวานด้วย
ของหวานค่ะ มีครบค่ะ
ผู้โชคดีเป็น
เป็นคุณ
คุณ
อะไรนะ
อะไร
คุณแทนคุณพรชัยกรกุลค่ะ
โอ้โหยินดีด้วยชิ้นที่ 3 สัปดาห์นี้เป็น
ว้าว ได้เครื่องทำวัฟเฟิล เป็น อะไรเอ่ย เป็น เครื่องซักผ้ามินิฝาบนค่ะว้าว
โอ้โห
ประหยัดพื้นที่สุดๆเลยเนาะอยู่หออยู่อะไรก็
สุดๆเลยค่ะท่านนั้นก็คือ
ได้ คือคุณอะไร
คุณอะไรเอ่ยได้เครื่องซักผ้าไป
คุณดารัตน์ทัพพันบุปผาค่ะ ว้าว เครื่องซักผ้ามินิฝาบน
ชิ้นที่ 4
ต่อไปชิ้นที่ 4 แล้ว
เป็นคุณ
ไม่ใช่ เป็นอะไร
เป็นอะไรขอโทษค่ะ
เป็นของรางวัลอะไร
ของรางวัลชิ้นที่4นะคะ
ได้แก่
ถึง
ว้าว ของหวานเพลินๆ
หรอ
เครื่องทำป๊อปคอร์นค่ะ
โอ้โห เลิศมากค่ะและผู้โชคดีท่านนั้นนะคะ
ไฮโซเนอะอยากได้บ้าง
ใจเย็นค่ะคุณปุ้ย
ได้แก่
เราเป็นตัวแทนค่ะ ส่งมอบความสุข
ใคร
คุณ
คุณกาญจนาพัฒน์ชื่นค่ะ
เย
ว้าว
้ และท่านสุดท้าย
ทีนี้ก็ไปดูหนังไม่ต้องเสียตังค์ซื้อป๊อปคอร์นเนอะทำเอง
ใช่ ท่านสุดท้ายนะจ๊ะ
รางวัลสุดท้ายแล้ว
รางวัลสุดท้ายค่ะ
เป็นอะไร เป็น
เป็น
จักรเย็บผ้า2ระดับค่ะ2ระดับเป็นยังไงทราบไหมคะ
โอ้โห สองระดับก็น่าจะแบบว่าเย็บเสื้อได้แล้วก็มาเย็บกระโปรงได้หรือเปล่าคะคุณปุ้ย
อ๋อไม่ทราบค่ะ ไม่ค่อยเป็นแม่บ้าน
<laughs> ไม่เป็นไรเป็นแม่สีเรือนไปนะคะท่านนั้นก็คือ
แม่สีเรือน ค่ะ ผู้ชาย
เป็นผู้ชายไม่เป็นไร
แต่คงมีภรรยา
หรือไม่ก็เป็นคุณลูกนะจ๊ะ
คุณวิชัยวิระพลค่ะ
เย
เย้
้
หมดไปแล้ว
หมดไปแล้ว5ชิ้น5 รางวัลนะคะ
5 รางวัล ก็ผู้โชคดีนะคะที่ ลุ้นว่าเอ๊ะเราไม่มีชื่อใน5รางวัลนี้ เราจะได้รางวัลตั๋วหนังไหมนะ หรือว่าจะได้กระดาษทิชชู่ไหมนะ
ใช่
เช็คได้เลยค่ะที่แฟนเพจ facebook.com/celloxpurify นะคะ
จ้ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ส่งความสุขให้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่วันอังคารหน้า
เจอกันใหม่
จะเป็น
ใช่แล้ว
ของรางวัลอะไรและใครได้บ้าง เจอกันกับกิจกรรม Take Photo Go Lucky ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย